นี่มาสองหม่องสองบอลมาท่วมกันอีกแล้วครับพ่อครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี
มาแต่ไสครับพ่อนี่เฮ้า บ้านปลาขาวบ่ครับ
บ้านบ่ผมอยู่ไปทั้งบ้าน ห้วยห้วยห้วยสำล้านครับ
ห้วยสำราญนะพ่อเนาะ
บ้านห้วยสำล้าน
ครับมื้อนี้บ่าวทัดบ่ได้ไปไสครับพี่น้องครับอยู่ท่าลูกค้ามาสวนนะครับ
บ้าน
เดี๋ยวต่อจากนี้สิพาสวัสดีครับแม่ครับ เดี๋ยวต่อจากนี้สิพาเพิ่นไปย่างเมืองสวนจะข้าวกันครับพี่น้องครับเนาะ นะสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ออกยูทูบกันได้นี่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
มาตั้งพายุครับมาตั้งพายุ
มาทางอำเภอพายุ
คือพายุ
จังหวัดศรีสะเกษเฮานี่เนาะ
ไกลมาก
ครับให้เลือกเองเลยพี่น้องกระทงใหญ่นะครับหาเลือกเอาแล้วแต่มักนะครับ พี่น้องครับนี่ หาสิบต้นเดี๋ยวสิมีของแถมอยู่เด้
ผมเป็นคนกินพุทราผมมาพุทรานะ
เวลาเฮ็ดเวียกเหนื่อยๆนี่สิคิดฮอดเต้นหน่วยบ่พุทรา
ปกติแล้วพี่อยู่บ้านเฮาพี่เฮ็ดหยังครับ กิจการของเฮา
ผมเพาะอันนี้แพทย์แพทย์ผมเพาะกาไม้ขายครับ
แต่ว่าเราทำงานป่าไม้
โอ้ แต่ว่าไอ้เราเฮ็ดงานกรมป่าไม้เนาะ
ครับครับ
อืมเจ้าหน้าที่กรมป่าไม้มาซื้อต้นไม้ไปปลูกวันนี้
ปลูกพุทรา
<laughs> ไกลว่ายจากพายุมานี่
ร้อยสามสิบห้าโลผม มาหอดพุทธลีร้อยสามสิบห้าโล
ต่อจากนี้เฮาก็สิไปเที่ยวช่องมิกต่อเนาะ
บ่ได้ไปส่งอีก
อืมครับ เสียแค่ห้าสิบต้นแต่ว่ามาเองเลยพี่น้อง
จะไปล่องจะไปล่องกันหาสิบ
ครับครับ
อันนี้ นี่ไหนทมทีเยอะ
ที่แรกเพิ่นบอกว่าให้บ่าวทัดส่งให้ก็เลยบอกว่าอยากมาเอง
อยากมาเองอยากมาเบิ่งวิธีการเนาะพี่เนาะ
อ่าอยากมาเอง
นี่แถมใส่แดงให้พร้อมพี่น้องครับ
จ้ะ
เป็นหน่วยตั้งแต่บ่ทันได้ปลูกปุ่นหมอหน่อยกัดอยู่ <laughs> แดงวะล่ะใส่แดงวะ เบิ่งให้หน้าเบิ่งเนี่ยใส่แดงวะ โอ้กำลังเริ่มแดงเนาะ ยังอ่อนอยู่ เอ้าเดี๋ยวสิมาอีกพี่น้องอีกทีมงานหนึ่งสิมาอีกจาก อ่าน้ำคุณนะครับ อำเภอ น้ำคุณจังหวัด อุบลเฮาคือกันนะครับพี่น้องเนาะ แต่ว่าพี่เพิ่นมาจากอำเภอพยุจังหวัดศรีสะเกษ
ศรีสะเกษ
นะครับไปกลับก็ประมาณสองร้อยกิโลนะฮะ
ร้อยหกสิบโล
มาได้มาเก่งเนาะพี่เนาะจับ จี พี เอส มาบ่
ครับมาจากเวียดมา
นี่มาจับอยู่นี่เอง
บ่เกินความสามารถ บ่เกินความสามารถคนอยากปลูกเนาะครับเนาะ เดี๋ยวมื้อนี้เว้าทัดสิแถมให้พี่เสียวใส่แดงนำแม่นบ่เอาเอาแดงอินเดียนำแม่นบ่
เอาแดงอินเดียนำเอาสี่ต้นครับ
เอาสี่ต้นเนาะผมให้หกต้นไปเลยแดงอินเดียนั่น
ครับขอบคุณครับ
อ่าแถมสองต้นนะครับ
สิไปปลูกใส่กันใส่
ปลูกก่อนอันคือปลูกปลูกสวนผลไม้ก่อนเกษียณ
ครับครับต้นละสองร้อยห้าสิบบาทด้วยพี่น้องแดงอินเดียนะครับ แถมให้สองต้นก็เป็น ห้าร้อยบาทนะครับพี่น้องเนาะก็จะแถมใส่แดงอีกนะครับต้นละสองร้อยบาทนะครับ เป็นเจ็ดร้อยแล้วนะครับก็ยังกี่แถม จัมโบ้ให้อีกต้นละร้อยห้าสิบบาทเป็นแปดร้อยห้าสิบแล้วนะฮะ
ใส่ครบแล้ว ครบแล้ว
ไม่รู้
เดี๋ยวละหา
ครบหรือยัง
หนึ่งสองสามสี่ห้า
เอาไปปลูก ห้าสิบต้นปกติแล้วผมแถมต้นเดียว
สี่สิบแหละ
เด้อ
ฮะ
ห้าสิบต้นแถมต้นเดียว
ครับ
แถมร้อยละสองต้นแต่ว่าผมสิแถมให้พี่สองต้นเด้อ
ครับ
ที่มา
สำหรับแสงทองนะครับ
ผมขอบคุณครับ
มาไกลมากเลย
แทนแทนค่าน้ำมันให้นะครับ
ความอยากได้ ความอยากทำ
ผู้ใดมากก็ได้ของแถมเบิดพี่น้องครับถ้ามาหอดสวนแต่ว่าบ่าวทัด
ส่วนมากแม่บ้านเพิ่นเฮ็ดพวกไม้ป่าพวกยางนาพวกนี้เนี่ย
แต่ว่ามาหอดสวนบ่าวทัดบ่ค่อยมีเวลาให้สินัดมือเอาเด้อครับเด้อพี่น้องครับ นัดมือเอานะฮะ
พอผลผลิตได้แล้วแต่บ่าวทัดไปผลทีหนึ่ง
ครับครับเดี๋ยวไปเยี่ยมยามอ่าลูกค้าทุกท่านหอดหมองหอดบอนเบิดพี่น้องครับ จากปีใหม่มานี่ส่งไป สองร้อย สามร้อยเจ้าแล้วครับพี่น้องครับหมายถึงบ่ทันถึงเดือนเด้ นะครับจากวันที่ยี่สิบนะฮะ มกราคม พี่น้อง ว่าลูกสวนบ่าวทัดหน่อยหรือหลายนะครับจากหูมาหอดสวนเลยเดี๋ยวสิเอาสมุดบันทึกให้เบิ่งนะฮะ สี่พัน กว่าท่านแล้วครับตอนนี้ มื้อนี้หยุดสต็อปในการจัดส่งก่อน <laughs> เมื่อยหลายเมื่อวานได้ติดฝาไอ้
เทื่อแรกผมว่าใส่ส่งไปอู้ซาสิฮอด
ครับ
<laughs> อย่างมันตก
ติดฝาเองเฮ็ดเองนี่เฮือนติดฝาจะงามบ่งาม แล้วพี่น้องมากก็เห็นดอกพี่น้องนะครับ
ครบยัง
อันนี้ต้นมะม่วง
อีกตัวนึง
เพชรอุบลได้มาจากอาจารย์ตุ ของแถม ของให้ซื่อๆ อ้าวเลือกเอาเลยมักแนวใด
เอาครับตัวนี้ครบ
เพราะว่า
ครบ หนึ่งสอง
มันสิได้ปลูกติดไวๆนะครับ
ห้าสิบต้นใช่
อันนี้ก็เลี้ยงไว้เรื่อยๆครับพี่น้องครับ
ผมไปนี่ผมไปซื้อระบบน้ำซื้อสายไปหดก่อน
ฝากถึงพี่น้องทุกท่านที่จะมาเอาต้นน้อยนะครับเด้อต้นน้อยมาประมาณปลายเดือน
ของอีกสี่ต้น
กุมภานะครับพี่น้องเนาะหลังจากวันที่ยี่สิบไปแล้วนะครับสิมา หกพันต้นนะครับพี่น้องเนาะ
นี่มันได้อินเดียเนาะ
กะ
ยังจำได้ไหม
แดงอินเดีย
อันละพี่เลือกเอาเลยครับ
เอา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 ปลาฟางมามัด
เลือกเอาเลยผมให้หกต้นครับให้แถมสองต้นให้นั่น
เอาปลาฟางมามัด
เดี๋ยวพอจะเก็บเอง
เผื่อมันมันสิหลงไงเอาปลาฟางมามัด
บัด
อืม
ต้นมันว่าของแดงอินเดีย
นี่มัดเสร็จลัก
ครับ นี่ใส่แดงสิให้อีกต้นหนึ่งนี่
ครับขอบคุณครับ
อ่าตัวนี้ต้นละร้อยห้าสิบบาทแถมให้อีกต้นหนึ่ง
ตัวนั้นปลูกแล้วสองตัวนั้นเป็นดอก
<laughs> เอาไปให้หมอหน่อย
ในบ้านพอเห็นดอกมันว่าเป็นหน่วยมันยังดอกหน่วยสิเรียวสุดดอกมันกำลังแตก
ปลูก ครับนี่พี่น้อง นี่หน่วยเป็นงามๆนะครับเด้อ
มันมีสายแดงกับอหย่างนี่
ใส่แดงอย่างเดียวครับพี่ตัวนี้หงเป่าซือต้นนั้นต้นละสองร้อยครับน้ำผียืนอยู่มันสิใส่คนละใส่ ตัวนี้ต้นร้อยห้าสิบครับตัวนี้ใส่สองร้อยครับนี่ งามไม่ต้องห่วง
ก็ใส่แดงหมดคือกัน
ใส่แดงครับหงเป่าซือนะฮะนี่ครับลำต้นพี่น้องครับ
อร่อยไหมเลมอน
ผมเห็นเห็ดอยู่ผมไป ยะโส
ครับ
อยู่ปาติวพนิดใบสีม่วงๆไม่ขายเป็นตัวละพันเลยครับ
โอ้ย
ไก่ใหญ่เลย
อันนี้นั้นบ่ โอ้ผมบ่ค่อยมักนำผมก็เลยบ่ได้เอามา
ใบสีม่วงต้นละพัน
มันมันเป็นกระแสตัวพี่
ครับ
มันเป็นกระแสครับ มันเป็นกระแส
ต้นปาล์ม
ลีออก
เก็บต้นละ
ถ้าต้นป่าเฮาเห็นเฮาลีออกเลย
อันนี้บ่แมนแม่นบ่อันนี้บ่แมนแม่นบ่
บ่ครับบ่แม่นถ้าเทิงผาเทพขึ้นมานั่นเป็นพันธุ์พื้นเมืองเบิด
ผัดผัดใต้ผาทิพย์ ผัดใต้ผาทิพย์โอเคออก
อื้อตัวนี้งามแฮงอายเราหู
งามเลย
พี่น้องครับนี่
มีต้นเดียวบ่ต้นงาม
นี่ครับ นี่แตกยอดขึ้นมานี่พี่น้อง อันนี้เหลือจากการจัดส่งเพิ่น โอ้ <laughs> เตะล้อรถพี่น้องเลย
ต่อยตาจะต่อย
เอา เอาเจอกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
อย่า